สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียล
Socialcam
แคม โอ้โห
วันนี้ ลงไปแล้วคลิปหนึ่งรีวิวครีม
ใช่
แล้วก็
วันนี้เราจะมารีวิวร้องเพลง
ร้องเพลงจะร้องเพลง จะมาร้องเพลง
ให้ฟังกันนะครับ ใช่ วันนี้เราจะมาร้องเพลง
แค่
แค่หลับตา
หลับ ตาของ
ฮะ เดี๋ยว
แค่หลับตา
อุ้ยเพลงนี้เข้าทางดิ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ลืมตาด้วยดูดิ
<laughs> ลืมแล้ว มันมีแค่นี้แหละไง
เดี๋ยวทำตาโต โตแล้วอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวตาตี
แล้วไง
ตีไม่ได้ ตีนกาขึ้น
มันไส้ เอายัง
มา เรามาฟังกันดีกว่า ครับ นี่เป็นหนูนาให้
ไม่มี backing track <laughs> เราร้องกลบเลย <coughs>
ถือดีๆ เขามองไม่ค่อยเห็นเลย ชอบถือคนเดียวนี่ไม่เจ็บ
อืม
แหมนี่เมื่อคืนนะให้เล่นเลย ฉันได้มีฝันได้เห็นทุกอย่าง ดังที่ใจต้องการด้วยความรู้สึก สัมผัสด้วยใจ แม้หลับตาลงก็ตาม
กลิ่นดอกไม้ ก็สะท้อนถึงความสวยงาม เพราะฉันได้ เลือกสิ่งที่เห็นในใจ
แค่
แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ
หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส
ลองมองด้วยใจ ไม่จำเป็นต้องใช้สายตา
เพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า ปิดบังความล้ำค่าที่มีอยู่ข้างใน
การไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา
ในบางครั้งที่ได้ หลับ
ขอโทษ
แรงอ่ะ โกรธ
เฮ้ย ขอโทษ
โกรธจริง
ขอโทษ จริงเหรอ
หอมแก้มก่อนหาย ไม่หอมโกรธไม่หอมโกรธเอาเว้ย
ไม่เอา ไม่เอา
เร็วๆโกรธ
ไม่เอาอ่ะ
หนึ่ง
ไปแล้วนะครับ
สอง ไม่เอาอย่าจับ ไม่เอาเอามือออก เร็วๆโกรธจริงนะ หายโกรธแล้วแหละ ไปละฟิน จุ๊บ